สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ตอนนี้ได้เดินทางมาถึง วัฒนานครนะครับ จังหวัดสระแก้วนะครับผม <laughs> บรรทุกมาอย่างเต็มที่นะครับ <laughs> นี่ ดูดูทรงรถกัน เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าข้างหลังเป็นยังไงบ้าง นี่ครับ ว่าเต็มขนาดไหน เต็มจริงๆครับผม ใส่ไม่ได้แล้ว อันนี้แค่ข้างหลังนะครับ ข้างหน้าก็มีนะครับ <laughs> นี่ครับ เต็มหมดเลยครับ <laughs> นี่ครับสายบรรทุกจริงๆนะครับผม เต็มหมดเลย อันนี้ผมออกมาตั้งแต่ตีสี่นะครับ ออกมาตั้งแต่ตีสี่เนาะ เช็คก่อน ลูกปงลูกปืนร้อนหรือเปล่านะครับ <laughs> ทำเหมือนพอลอยเลย ดู ติดแล้วเนี่ย มือเข้าไม่รอดนะครับตอนนี้ หน้าลอยนะครับ ตอนนี้หน้าลอยเลย ถึงบ้านน่าจะ บ่ายๆน่าจะถึงนะครับ บ่ายๆก็น่าจะถึง ถึงบ้าน ตอนนี้อยู่ที่วัฒนานครนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา อ่า อีกห้านาทีก็หกโมงนะครับผม อีกห้านาทีหกโมงเช้านะครับ ออกจากจันทร์มาตีสี่เนาะ พอดีแวะห้องน้ำ ผมเลือกใช้ที่ อ่า ปั๊มพีทีนะครับ เพราะว่า ปั๊ม ถ้าเป็นปั๊ม อ่า ปอตอทอเป็นปั๊มอะไรเงี้ยมัน ไอ้นี่นะครับ คนใช้เยอะ ผมก็เลย ตัดสินใจนะครับ ใช้ปั๊มพีทีครับ ปั๊มเล็ก ปั๊มย่อยอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าเราจะได้ มันจะได้รักษาความสะอาดเนาะ เผื่อ เผื่อมีเชื้อมีอะไรเราก็ได้ปลอดภัยนะครับ เวลาลงจากรถเข้าห้องน้ำเสร็จก็ต้องล้างด้วยแอลกอฮอล์นะครับ แอลกอฮอล์หรือว่า น้ำยาฆ่าเชื้อนะครับผม เพื่อความปลอดภัยนะครับ มันไม่แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เดินทางต่อเนาะ มุ่งตรงสู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม งั้นก็ถ้าใครอยากเจอก็ ทักทายได้นะครับผมที่ อ่า ตาม เส้นทางที่ผมวิ่งนะครับ คือผมจะใช้เส้นทางตอนนี้อยู่วัฒนานครก็จะวิ่งไปโนนดินแดงนะครับผม โนนดินแดงแล้วก็ไปละหานทราย แล้วก็วิ่งเส้นปราสาทเมืองต่ำนะครับ ปราสาทเมืองต่ำพนมรุ้งนะครับ แล้วก็ไปออกประโคนชัยนะครับ แล้วก็วิ่งไปแยกละกานะครับ ไปสุรินทร์ ไปสุรินทร์ ไปท่าตูม แล้วก็สุวรรณภูมินะครับ ยโสธรนะครับ ปาติ้ว อำนาจเจริญนะครับผม ใช้เส้นทางนี้นะครับ เส้นทางที่เราวิ่งประจำนะครับ เส้นทางจะอยู่ในหัวหมดเลยนะครับ ไม่ต้องเปิด จี พี เอส หลับตาลงเนี่ยว่า อ่า จะไปไหนเนี่ย เส้นทางจะอยู่ในหัวหมดเลย หลับตาลงปุ๊บ จะมองเห็นเส้นทางเลยว่าจะไปเส้นไหนเส้นไหน เพราะว่าเรา ไปประจำเนาะ วิ่งประจำ นี่นะครับ สังเกตนะครับ ถ้าเจอนะครับผมนะครับ เป็นใช้ซีวิกนะครับ เอารถเก๋งกลับนะครับ ก็จะมีสติกเกอร์อยู่ นี่ครับ สติกเกอร์อยู่ข้างหลังนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับผม สังเกตง่ายๆเลย แล้วอีกประมาณสัก สามวันนะครับ ก็จะกลับขึ้นมานะครับ มาส่งแฟนเหมือนเดิม ใครก็ดักเจอได้ ผมจะ ไปกลับไปกลับอยู่นี่ประมาณสี่รอบ <laughs> สามสี่รอบนะครับ เพื่อจะมารับแฟนนะครับ มารับแฟนไป บ้านนะครับ ไปหาลูกเนาะ ใครเจอก็ทักทายได้แน่นอนครับ สติกเกอร์ ตอนนี้มีสติกเกอร์อยู่ในรถนะครับ เกือบยี่สิบกว่าแผ่นนะครับ ตอนนี้เพิ่งแจกไปได้ประมาณ ห้าหกแผ่น แจกไปแล้วประมาณห้าหกแผ่น นี่ครับ มีรถซิ่งด้วยจอดข้างๆ ตอนนี้เราก็จะเดินทางกันต่อนะครับผม นี่ครับ มากับ เด็กน้อยครับ แก้มไข่ๆ
บ๊ายบายค่ะ
อันนี้นะครับ มุ่งหน้าสู่จังหวัดอำนาจเจริญ
YouTube
ยาวไปยาวไป
ถ่ายคลิปอยู่
<laughs> ตอนนี้มุ่งหน้าสู่จังหวัดอำนาจเจริญ มากับน้องนะครับ มากับเด็กน้อย
อ้าวไหนเหลือไอคิวนะให้น้องให้อาคุยกับไอคิวนะ
เดี๋ยวหนูโทรแบบโทรศัพท์ไป
เออโอเค
เต็มรถนะครับ ของเต็มรถนะครับ สายบรรทุกนะครับ ไปนี่สงสัยต้องเสริมแหนบใหม่ <laughs> ใส่ยางบรรทุก
พอแล้วขับรถ บ๊ายบายค่ะ
โอเคนะครับผม บ๊ายบายครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับผม คอกซิ่งเที่ยวไทย TV ด้วยเด้อ
เย้ย
ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเช้านะครับผม บ๊ายบายครับ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
พูดนะพูดนะแน่ไป นี่นะ